ครับพับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกส่วนนะครับหนึ่งตัวนะครับของนกตัวนี้นะครับ วิธีการก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเราพับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จัดเป็นสัดส่วน ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการประกอบตัวนกนะครับ คราวนี้เราจะมาประกอบเป็นตัวนกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกนิดนึงนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าไอ้ส่วนนี้เรียกตัวอย่าง สมมติว่าอย่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนที่เราจะพับคือพับส่วนที่เราจะโชว์นะครับ ส่วนไหนที่จะถูกทับนะครับ เราจะไม่พับเห็นไหมครับ เราจะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ นะครับ ไม่งงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าส่วนนี้จะถูกบังด้วยด้วยตัวเขาแบบนี้เห็นไหม นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาติดกาวนะครับ พอติดกาวเสร็จ หลังจากติดกาวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการสอย ก็จะเป็น ผ้าที่จะต่อกันตรงช่วงนี้นะครับ ให้ดูอีกนิดนึงนะครับ ส่วนนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ ส่วนที่เราไม่พับเราพับแค่นิดเดียว พับแค่ส่วนเฉพาะข้างล่างเอง นะครับ ส่วนตรงนี้เราจะไม่พับนะครับ เพราะว่าน้องก็จะเออส่วนนี้จะอยู่ข้างล่าง เห็นไหมครับ แบบนี้ แล้วก็ถูกทับด้วยส่วนที่เป็น คร่าวๆแบบนี้เลย ครับไม่งงนะครับ เราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ ต้องฝึกต้องดูนะครับ แล้วก็ แป๊บเดียวก็ชำนาญนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็เป็นการประกอบนะครับ ผมจะติดเป็นส่วนๆนะครับ ผมจะติดเป็นส่วนๆแบบนี้นะครับ ส่วนปากก็จะเป็นปากก่อนนะครับ จะใช้วิธีวางบนตรงนี้เลยนะครับ ก็ ทากาวนะครับ ระวางแบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับส่วนที่ถูกทับเห็นไหมครับ ส่วนนี้จะถูกทับนะครับ เราก็ทากาว ก็ใช้กาวเดิมนะครับ ใช้กาวหลอดเดิมนะครับ แบบนี้ ครับ จากนั้นก็วางให้ตรงแบบนะครับ แบบนี้เลยนะครับทำเป็นส่วนๆไปนะครับ ไม่งงนะครับ เวลาประกอบจะได้ง่ายขึ้นนะครับเราเราทำเป็นส่วนๆอย่างนี้ดีกว่านะครับ ส่วนไหนที่ยังกาวไม่ค่อยติดแล้วมันมันจะเผยออกมาแบบนี้นะครับไม่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าขั้นตอนต่อไปเราจะมีการเย็บด้วยนะครับเราเอาเป็นเป็นแนวเป็นไกด์ไลน์ไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ วางให้ตรงแบบนะครับก็เป็นเรียบร้อยในส่วนของปากนะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วน ตานะครับแบบนี้ เห็นไหมครับ เราก็นำส่วนที่เป็นลูกตามาวาง แบบนี้ทำเหมือนกันเลยนะครับทำเป็นส่วนๆก่อนนะครับ เวลาประกอบจะได้ง่ายขึ้นนะครับ ครับแบบนี้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับมีลูกตาตรงนี้ด้วยนะครับก็ใส่ไปด้วยนะครับ นี้ นะครับเดี๋ยวสีขาวเราก็มาเติมทีหลัง ครับทำทุกชิ้นส่วนเหมือนกันเลยนะครับวิธีการเป็นส่วนๆก่อนนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับ ในส่วนที่เราประกอบนะครับ ก็เป็นส่วนๆแบบนี้ ส่วนตัวส่วนปากนะครับ แล้วก็ตานะครับ จากนั้นก็นำทุกส่วนมาประกอบกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ หาเหล็กนะครับ หรือหาก้อนหินนะครับ มาวางทับนิดนึงนะครับ จะได้ไม่เคลื่อนนะครับ จากนั้นก็จะได้ดูด้วยว่าเออเราจะประกอบตรงไหนนะครับ ส่วนปากก่อนนะครับ ในส่วนปากนะครับ เราจะต้องวางปากก่อนถูกไหมครับ แบบนี้ ขอโทษนะครับแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นเราก็ติดกาวในส่วนที่จะต้องยึดกันนะครับ ครับ ก็นำไปวางทับนะครับ นะครับ ไม่ยากนะครับ จากนั้นก็เป็นส่วนตรงนี้เห็นไหมครับ คร่าวๆนะครับ คร่าวๆนะครับ จะเป็นลักษณะแบบติดกาวแบบ ไม่ค่อยแน่นก็ไม่เป็นไรนะครับ เราจะมีการเย็บสอยที่หลังอยู่แล้วนะครับ ส่วนนี้ ลองเช็คดูนะครับว่าอยู่ประมาณไหน นะครับ เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้ ก็ใส่วาง ก็เรียบร้อยนะครับ เป็นตัวนกมาเรียบร้อยนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่ามันจะมีแบบไอ้ที่เป็นเท้าก็ด้วย และมีกิ่งตรงนี้นะครับ เรายังไม่ได้ทำกิ่งตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็เอาเก็บไว้ก่อนนะครับ เราทำตรงนี้ไว้ก่อนครับ วิธีการก็คล้ายๆกันนะครับ เวลาทำนี่ก็คือวิธีการประกอบนะครับ เราขึ้นมาเป็นตัวนกเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือแต่ขั้นตอนของการเย็บสอย นะครับ ก็ทำเหมือนกันทุกตัวเลยนะครับ วิธีการเดียวกันนะครับ ก็เป็นอันจบนะครับ บทบทนี้ นะครับ วิธีการนะครับ ไอ้ที่เป็นการสอยอะไรต่างๆนะผมคงไม่ไม่ไม่มีสาธิตแล้วนะครับ เพราะว่าไอ้นั้นก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งในเรื่องของการเย็บสอยเย็บคิ้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เราสอนเฉพาะไอ้การทำ ตัวการ์ตูนตรงนี้นะครับ ครับลองทำดูนะครับ สนุกนะครับ แล้ว ทำเยอะๆนะครับ ก็เป็นรายได้ได้ด้วยนะครับ ยิ่งฝึกยิ่งชำนาญ นะครับ